มันไปไหนอีกแล้ว
แม่ผมจะได้เอาใส่ตัวไว้แพ็คเดียว
ครับ
ดีฮิวดิ
ใครมึงถามถึงใคร
ไอ้อ้วน
อ๋อ ยังไม่ชีหนึ่งเหรอเพื่อน
ล่าสุดออกไปอีกแล้ว
ไปแล้วครับไปครับไปไปไป
เขาติดสายอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย ก็ดี
ไอ้เหี้ยบวกสิบสอง
เอเตลไปไหมครับ
กูตายได้ไงเนี่ยโห
มิโกะฮัลโหลมิโกะหลงวอ
ไม่เป็นไรมิโกะมันก
ไอ้เหี้ยเลือดสองเลือดสาม
เยอะ
โอ้มันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เหี้ยนิน
ไม่เสร็จเลย
ไอ้เหี้ยมึงตีวาลินทีวะมันโคตรตัวโคตรกาก
เฮียไม่งมาแข่งกูอีกน่าหี
เหี้ยตัวมันโคตร
นิโก้ทำกู
มิโกะใครอ่ะ
เออมันมีมิโกะด้วยนี่
เหี้ยเอ้ยกูตีวาลินสี่หมื่น
ข้าววาลินแล้ว
ไปดิ
สาวารี
ลิงทำลาบ
นินมันตายอ๋อนินตายแล้ว
มันมีฮันด้วยเหรอ
ปันไม่
ดีนะกูไม่ยิงไงสัตว์
ปันไม่แตก
การเด้นน่ะ
เฮ้ยโอ้โหกูแหลมเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเฮียตัวไม่
โอ้ย
ไอ้ดิไอ้
กูแก้มึงแล้วไปกูต่อเวลามึงแล้ว
โอ้โห อะไรนะ
เยอะจังวะ
อะไรดิ
กูโดนมันคูณตายกูโดนลบแดงโอ้โหเฮียอย่างไม่
มันมีคนแก้ให้มันตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ทำไมสาวาริน
หาวาลินกินข้าวแกง
แตกแตกแตกปั้นแตก
ไอ้เหี้ยสะท้อนโบ๊ะบะโบ๊ะบะแต่ไม่มีใครตายเดี๋ยว
เฮ้ยเยอะกูตายแล้วแน่
ไอ้เฮียแข็งไอ้เนี่ย
โอ้แข็ง
โอ้แต่ละ
โอ้สะท้อน
ดาบแม่งทอนดีจังวะเหี้ยวันนี้
พอมันเอานินตีปั้นแล้วกูไร้ค่าจัดเลยว่ะ
มึงก็ไปตีมันดิ
ไม่ให้กูตีมัน มันไม่สนใจกูเลยเว้ย แล้วแล้วหมัดอ่ะมันแล้วนินอ่ะมันตีเป้าหมายเดียวไง
ซ้อนเลย
โอ้โหไอ้เข้ามาดูแข็งเลย
เฮ้ยเจ้าน้ำขิง
โอ้ยบินเช้าอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาสองตัวเหรอวะวันนี้เหี้ย
โอ้โหมาสองตัว
เหี้ยเอ้ยเอ้ย
มาสองตัวไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วดับไปโอ้โหเจ๊กูว่าตายตายโดนหัว
ขอหน่อยดิ
มึงดูฮันกวางดิมันวิ่งแอบเนี่ยไอสัตว์อือหือ
เออขอ damage มาในบ้านหน่อยเดี๋ยวกูคิดให้
กูว่าแล้วไอ้ใหม่แน่ๆ
กูกูกูลูกขนูยังไม่ถึงเลยปอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จริง
ไม่แค่มึงง้างมันมันก็ระเบิดแล้วเว้ยไม่ต้องถึงลูกธนูออกหรอก
กูลืมกดอะไรมาวะ
ของจริงความความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ไอ้เหี้ย
เอาหน้า enjoy ครับผม
ข้างนอกแม่งดูเดือดเลยสัตว์
ทำแต้มไป
ไอ้เหี้ยแดงเลย
ไอ้ ถึงกำลังวิ่งเลย
เหี้ยเหี้ยตายเหี้ย
โอ้โหไอ้ฟาดเบคอนโอ้โหคนตามเป็นฝูงเลย
ไอ้เหี้ยดูมันเด็กจะแสนล้านคน
โอ้โห ปอเอ้ย
ธนูเรามันน้อยเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ธนูน้อยคนมันน้อย
ตัว
ไม่คือตัวมันหลากหลายไงฝั่งนั้นอะมีดาบมีพวนนี่อะไรไม่รู้เต็มไป
ถ้าเรามีธนูมาสาดสาดมันน่าจะตาม
มึงควบคุมโทรศัพท์ใส่กูทำไมเนี่ยกูพีทไอ้เหี้ยโหล
ขาดห้าวิครบอาชีพอยู่ในสัตว์ที่ลงวอนะ
โอ้ใครแก้ให้ thank you
กูตายไปเจ็ดตัวแล้วเฮียกูเพิ่งเคยฆ่าไปตัวเดียว
ไม่ทำมา
ทำแดงอยู่ขวากันประมาณแสนตัว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูโดนลบแดงอีกแล้วออกมาโดนลบแดงเลยสัตว์
โอ้โหกูโดนแดดแล้วโดนลุมสกรรมตามบอล
เฮ้ยเฮียวาร์ป
แล้วไม่มีดาบเหรอ
ไม่
เอสเซอร์แตก
เงินมันลุมไอ้ปอปะ
พี่อย่าลืมฮิวหมอ
ธรรมดากูเป็นดาราอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออก
โอ้โหกูแก้แล้วแก้อีกไอ้เหี้ยนินต่อให้โง่แค่ไหนก็คือนินสัตว์
โอ้โหเหี้ยหมอไม่อยู่ฝั่งขวาสี่ตัวเนี่ยเอามันดิ
ไหน
เหี้ยกูร้อนกับลบแดงจังเลย
โอ้ยเฮียพี่ตาแม่งเล่นดาบเฮียนี่แม่งเฮ้ยวาร์ปอยู่นั่นแหละ
มันตีไป
โดนท้อนรัว
อืม
โอ้ยเหี้ยวันนี้ไอ้โพมา
นอกไม่ได้แล้ว
ไอ้โพมันมากระดวงเยอะเหรอวันนี้
เฮียแทงไปจะไม่ได้ใช้
ยิงไม่ท้อเลย
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันเล่นกันแบบเหมือนคอทีมเลยสุดเลย
นะ
มันจ้างวินมอไซค์มาเล่นเลย
ใช่อ่ะ
ตาย
ไอ้ใช่หน้าหี
ไอ้เหี้ยยิงจกกัดกันไอ้สัตว์
เฮียคิดไม่ได้
อือหือไอ้เหี้ยวันนี้ไอ้โพมากับดวงหมอยังไม่ตายเนี่ย
ทำไมป้านมีสองตัววะ
ปั้นบัก
เอ๊ะตามลายแล้วเนี่ย
โอ้
ป่วยเอ้ย
ทำไมโดนทอนยับเลยวะ
สะท้อนเบาจังวะไอ้ตัวยากี่ให้งูไอ้สัตว์ตัวแม่งถึกเกินไปไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮีย
เอาแม่งดีมิโกะ
ไม่ตายอ่ะโคอ่ะกูไม่แดง
อือหือ
อ๋อ
อีโพไม่ตาย
ว่าละ
เนี่ยครับ โอ้นี่
โอ้โหดาบนั้นดาบไหน
ไอ้เหี้ยมันยิงไอเดี่ยวก็ไม่ท้อเลยเว้ยกูลองไปทีดิสัตว์
ไอสัตว์กูไม่แดง
อารมณ์หมดหรือเปล่าพี่แป๊
ไอ้เหี้ยมึงดูดิกูอยู่กลางดงขนาดเนี้ย
เออสะท้อนแล้วโอ้โหไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
ทำไมสะท้อนไม่ตายวะกูไม่เข้าใจ
กูยืนอยู่กลางดงกูยืนนานเกินไป
เฮียกูเซ็งว่ะเฮียมันเล่นไม่ได้เลยว่ะ
ดูมันลุมกูดิ
กูโดนวงกูอยู่วงแดงด้วยวงแดงแล้วส่งพลังไอ้นี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอสัตว์แล้วทำไมกูตีมันไม่ตาย
เออไอ้เดี๋ยวมั่งเลยเว้ย
หัวเนี่ย
กูยืนวงแดงแล้วส่งพลังนะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยมึงดวงดีไปนะไอ้โพไอ้เปรต
เออโดนต่อยไปซ้ายควาย
เห็น
เหี้ยยังมาล็อกกูอีกไอ้ตัน
เหี้ยไว้เห็นแม่งยืนโง่ๆสาพิษตรงนี้เลยสัตว์
โอ้
เอสเทลล่าใครเล่นไม่รู้เล่นคนโง่เลยคนเนี้ยเล่นแบบ
โอ้ยเฮีย
เหมือนคนเพิ่งหัดเล่นหมัดครั้งแรก
ก็พูดเกินก็พูดเกิน
มันไม่ใช่แบบ
ไอ้ดาบมาดาบมาอือ
โดนออินใส่
เหี้ยศพแม่งเกลื่อนไอ้ใหม่
ไปโดนออินเดียวเลย
โอ้โห
ใหม่เป็นไงวะ
กูเล่นไม่ได้เลยเฮียวันเนี้ยมันเร็วไปเหมือนเมื่อวานเลยเฮียเหมือนเมื่อวานเดะเลยเฮียกูอะสภาพเดียวกันเลยไอ้สัตว์
ช่วยตีอยู่ช่วยตีอยู่สวย
มึงดูมาดิมึงดูมาดิ
ไอ้เหี้ยมันมันลงวอลเป็นหรือเปล่าสภาพนี้ดูมันวิ่งดิ
ก็เออไงก็บอกอยู่ว่ามันเล่นเหมือนคน
อะไรอ่ะกูบักอะไรเนี่ย
โดนหมัดล็อกไง
โอ้โหกูโดนลุมสกรรมตามบอลของจริงว่ะเกิดมา
เหี้ยกูกูเกิดมาแล้วก็ฆ่ามิโกะไปเรื่อยๆเนี่ยสกอร์ก็ดูดีแล้วไอ้เหี้ย
วันมันติดบวกสองโอเค
เหี้ยมึงเห็นปะตรงเนี้ยร่วงหมดเลยอะ
เอ้ยจะตก
แหมเห็นมิโกะไม่ได้เลยนะไอ้บอสแวะแวะทันทีนะอีดาก
ไอ้โพเล่นไหนวะมันตายน้อยแท้
ไอ้เหี้ยมันดวงดีวันเนี้ยมันมากับดวงมันยิงกูไม่ท้อนเลย
มันจะให้กูตีตัวอะไร
ผมว่าไม่สะท้อนเลยผม
ดูดิ
ชิดหน้ามันตลอด
มายิงกูไกลเดี่ยวไม่ท้อนเลยไอ้เหี้ยถ้าไม่ท้อนก็เท่ากับมันได้แต้มรัวๆไง
อย่าไหมกูไปละ
ไม่ใช่กูอันนี้ไม่ใช่กู
กูไม่ได้ยิงกูวิ่งเข้ามาบ้านกูรู้เลยไอ้สัตว์กูเสียวโอ้โหมิโกะมา
สวย
กูฆ่าไม่กดละ
โอ้โหพี่พี่คิดว่าไงวะว่าว่าไอ้นินจาแทงผมสะท้อนตายแต่ผมไม่โดนสะท้อนอะ
ไอ้เหี้ยโผมึงดวงดีนะวันเนี้ยไอ้สัตว์แดกเหี้ยอะไรเข้าไปเนี่ย
ยิงมันแจ็ค
โอ้มันเล่นไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันเล่นตรงกลางนั่นแหละแต่แค่มันไม่โดนพวกกูสะท้อนไอ้เหี้ยมันดวงดีวันเนี้ย
คนดวงดี
พูดกี่รอบแล้ววะไอ้เหี้ยแบบ
อะไรอะไร อุ้ยเฮีย
โอ๊ย
มันบักอยู่ด้วย
ทำไมหมื่นสองตายวะ
อื้อหือ
พี่แปงผมว่าเราต้องไปโถมแล้ววะ
ทำไมกดเองก็ไม่ไม่ค่อยออกเลยวะ
เดี๋ยวนี้สายวีเขาบัก skill กันหมดแล้วฝั่ง
ไอสัตว์ดาบนั้นไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันก็เท่าเดิมนะโง่เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
โอ้โหสามหมื่น
เล่นได้ว่าจำนวนเยอะเฉย
ปกติ เราก็ต้องเน้นจำนวน
เออก็ ไม่เอาไม่เอาไม่อ้างไม่อ้างไม่อ้าง
ไอ้เหี้ยทำไมตัวกูแม่ง เจอมิโกะแม่งไม่แดงเลย
เอ้า
ชีวิต
ตัวอยู่ดิ
ยิงดิยิงดิมันไปอยู่อ่ะเออ
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยหมัดเล่นโง่ๆอย่างงี้ไอ้เหี้ยโด่งเหรอวะไอ้สัสคุ้นจัด
โอ้เสียวเสียวเสียว
ดาวเข้าไปอีกตัว ไอ้เบนซ์มันกระตุกจังไวะไอ้เหี้ย
นี่ไงขอยเดียวบอกวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่นะ
ใช่นะครับผมว่าเฮียกูได้ยิน เลยกูฟาด
ไอ้เหี้ยแล้วโยนมีดไอ้เวน
ไอสัตว์เสือกมาสะท้อนตอน
กูตีไปสี่หมื่นโอ้โหหมอทางซ้ายสี่ตัววะเดียวแต่เกิดมาแล้วเกิดมาแล้วมันเกิดมาแล้วเดียว
ไม่ไม่ต้องเล่นละมั้งธนูอ่ะถ้าจะนินจาจะตีไกลขนาดนี้ไอ้สัตว์
ผมโกงมึงเหลือเกิน
นินจาบามี่
ไม่ทันวะ
เออ
เอ้ามึงรถติดรถออกมาหา
เออมึงเอาหน่อยดิโพมึงจะดวงดีเกินไปเปล่าไอ้เหี้ย
บอสอีกตัวนึง
ปกติปกติสะท้อนยับแล้วนะวงแบบ
ตายแล้ว
เกิดหมอ
เฮ้ยตีหมอไม่ตายเหี้ยสัตว์พินแม่งควงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยพินเนี่ย
ด่วนเลย ไอสัตว์โปเฮียนี่ไม่เคยแดก
โอ้ยมีโกอีกไอ้เหี้ย
มิโกะฟรีนะ โอ้โหเอาไม่ลงว่ะ
เยอะเกินไปเหี้ย
โอ้ลุมสกรรมตามบอลคนละหนึ่ง damage
มาดาบมา เอากูแดงก่อน
ล็อกกูแล้วก็ตายเองไอ้เหี้ยแต่เด้
สวยสิบสองโอ้ย
เหี้ยร้อนว่ะ
ไอสัตว์ทำไมกูตีโพไม่ตายอ่ะกดเฮียอะไร โอ้หรือกดยันไม่
อ้าวโพตายได้ไง
ลาก่อนพี่แปง
ไปเลยไปเลยไปเลยกูได้เสมอ
โอ้พ่อมึงตายไอ้เหี้ย
อื้อหือไอโพมันตายไปแล้วเลยเว้ยเดียวมันยังเกิดมายิงกูอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่ถอน
ทับอย่างเดียวเลยเฮีย
มันยิงแบบไม่กลัวเราเลยวันเนี้ย
โดมันโดมันมาวันเนี้ย
ไงสัตว์ยืนเท่าไหร่ตัวกูเสือกสะท้อนนะลินคนเดียว
มันเยอะมันก็ยิงเละเทะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะกูต้องกูต้องหยุดกูต้องหยุดตีมิโกะว่ะไอ้เหี้ยมันล่อตายว่าใจ
เออพี่ให้คนอื่นเก็บไปเถอะ เรามาเรามาเรามาหวานเจี๊ยบกันในนี้แล้วให้รอคนมาตีเราดีกว่า
แม่งแตก
จะโต
สัตว์ธนูอยู่บนบันไดทุกคน
เอเตลมาช่วยใหม่ก่อน
อืมนี่ที่พูดกดเข้มหมอกูจะไปข้างแล้ว
อือหือ
ตัดฮันเหรอที่กูใส่ฮันหน่อยเลย
เอ้ยมันเห็นหน้า
มึงทำอะไรสักอย่างนี้
นี่ไงหมดแล้วนี่ไง
เออ
ลากกูวิ่งไปหาแม่ทัพโอ้โหกูโดนเยี่ยนี่แดดตัด
เฮียกูตายแม่งศพกูไม่ล้มไอ้เฮียกูเป็นหนวดขาวสัตว์
โอ้ย
หนวดครับ
ผมคุณเดียวที่เอาปานั้นไปก่อนกู
เจ็ดแม่กูอยากคลิกเดินออกไปไปคลิกโดนหัวมันไอสัตว์
โอ้โหไอสัตว์
ไม่อาการอาการเป็นไงว่าไม่
ตายอ่ะเนาะไอ้เหี้ย
เล่นกลางไม่ได้เฮียโดนหมัดล็อกกูเล่นอยู่บ้านเนี่ย
สงสัยมันต้องไปอาชีพอื่นแล้วเนี่ยมึงเอา
นานมากเลย
เออเฮียไม่ได้ชื่ออื่นแล้ววะเฮียไม่ไหวว่ะเฮียธนูอ่ะ
โอ้โหวงนี้
นี่ไงไปแล้วหนึ่ง
เฮีย
โอ้
ปั้นปั้นลงเร็วจัด
หลังหักไปโฮกาเด้น
วงนั้นวงนั้นผมขอสักทีนึงจะชื่นใจ
ไปเลยเข้า
ชื่นใจ
จะเลือกอันใดกูแก้มึงแล้วเดียวเออ
กูแก้มึงเดียว
อืม
ทุกคนพร้อมใจเหรอ
แล้วก็จะเลือกอันใด
กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
ไอ้เรียยากิมาจากไหนวะน่าไอ้สัส
แล้วจะเลือกอันใด
เออจะ
ไม่มันมันเข้านาทีที่ห้านาทีสุดท้ายแล้วตัว
เอสเตลเอสเตลอย่าตีผม
ห้านาทีสุดท้ายแล้วตัวยากิมันจะมา
เฮ้ย
อุ้ยเจ็ดหมื่น
เฮียแม่งลบข้างกูอะจากห้องตาย
หรือว่าหรือว่าฮันติแรงขนาดนั้นอยู่แล้ว
ฮันติเป็นแสน
อ๋อ
นี่มึง
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดหมื่นคือช็อกเลย เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ แล้วเจอจะเลือก
แล้วมันเน้นเดือดออกไปเฮียฝั่งมัน
ไอสัตว์พวกนินเนี่ยแม่งไล่ซอยตูดรัว
โอ้โห
มันจะท่าหมาเหรอมันจะท่าหมา
เออท่าหมามันของกูอย่าไปใช้
โอ้โหมึงก็ดวงดีนะไอ้โปร
พี่แปะเอ้ยพี่ปอ
เอาไอ้จ๊ะ
ธนูมันยืนยิ้มอยู่
ปอสู้ๆผมช่วย
นี่ไอเดียวมาแล้วกูว่าช็อตนี้
ไม่มาว่ะพี่แปง
นี่ไม่ได้เลยอะโดนทอนรัว
เอ้ยผมมีเอ็มเอ็มเกิดเร็วไอ้โปกูจะจะตีมึงจนกว่าจะสะท้อนอ่ะมาดิเออ
โอ้โห
วิ่งผ่านมากูตาย
แล้วเนี่ย
สกิลของสงความ
ที่แต่วันนี้ที่ถ้าคนพอกันนะชนะกูแทงแม่นมากเลยนะเว้ยแทง
ยังไงยากิก็คือยากิว่ะนี่
เออยากิแม่งตัว